Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Padzang Channel นะฮะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกมาเล่นเกมเว็บกันนะฮะ กับเกม spyfall นั่นเอง เกมสายลับจับข้างบ้านนั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมฮะ อาจารย์ Ellen Baker Hoymangpu และ Dodo วอย
<laughs>
มันมายังไงกันนั้น
คือจะบอกว่าผมเป็นคนชวนพี่โจเล่นเองนี่แหละแล้วเพิ่งเล่นเกมเมื่อกี้แล้วพี่โจถ่ายแม่งเลย
บอกตรงๆเลยว่ายังไม่เคยเล่นมาก่อน ก่อนหน้านี้ก็ ซ้อมไปแล้วบ้างแต่วันนี้ครั้งนี้ของจริงแน่นอน โอเค
วิธีการเล่นเกม spyfall นะฮะคือเราหนึ่งในสี่คนเนี่ยจะมีหนึ่งคนที่เป็นสายลับนะฮะสายลับต้องเนียนกับคนอื่นให้ได้โดยห้ามโดนโหวตเป็นสายลับก็คือห้ามให้เปิดเผยตัวอย่าให้ใครอื่นคนอื่นรู้อะ โดยสายลับจะไม่รู้สถานที่ทำงานของคนอื่นๆเว้ยส่วนคนที่เหลือจะมีทั้งสถานที่ทำงานและอาชีพก็คือจะรู้กันเองอะแต่เราไม่รู้ว่าคนไหนคือสายลับกันเองอะในกลุ่มเนี้ยในสี่คนเนี้ย
อ่า โอเค
ก็คือวิธีการเล่นเราจะถามไปเรื่อยๆถามว่าเออสถานที่ทำงานเป็นยังไงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ชุดเครื่องแบบถามไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเราจะตั้งกฎแค่ห้ามถามเกินสามคำถามห้ามถามตรงๆอย่างเช่นคุณทำงานที่ไหนหรือว่าคุณทำงานคุณทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันตรงเกินไปครับมันจะตอบตรงชิบหายเลยครับโอเคพร้อมนะทุกคน
ใช่ พร้อมพร้อม
สาม
พร้อมพร้อม
สองหนึ่งเริ่ม อ่าผมเริ่มก่อนแล้วกันนะพี่โจ
ว่า
สถานที่พี่โจทำงานอ่ะมีเด็กเยอะปะ
โอ้โห อออทั้งนั้น บอกเลย อออทั้งนั้น
โอ้โห
อออขาวขาวหมวยหมวย
โอ้โห
เยอะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เยอะเลยทีเดียว โอเค
ไม่
โอเค เดี๋ยวถาม ถามหอยแล้วกันหอย ตื่นยัง
อืม
ตื่น <laughs> เดี๋ยวฟอไม่เกี่ยว มาไง <laughs> โอเค โอเค หอย สถานที่ที่ทำงานเนี่ย อ่า ผู้ใหญ่วัยกลางคนเยอะไหม
ใหญ่วัยกลางคนก็ก็เยอะนะพี่เยอะ
เยอะอยู่ใช่ไหมเยอะมากใช่ไหมถ้าเทียบ
เยอะมาก แต่
ถ้าเทียบกับเด็กเนี่ย ผู้ใหญ่เยอะกว่าใช่ไหม
ถ้าเทียบกับเด็กนี่เด็กเยอะกว่าครับ
เด็กเยอะกว่า โอเค เ
ดีกว่า
ใช่
ด็กเยอะกว่า อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs> คืออะไรกูว่ากูว่าแม่งสายลับคงรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน หายแล้ว <laughs> โอเคเอ่อขอให้ผู้ถามต่อ
ถามโดก็ได้โดที่ที่โดทำงานอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงล่ะ
ถามว่าไง เป็นแบบสถานที่แบบผู้คนแบบเยอะมาก
เยอะมากเลยนะ
บึมบึมทั้งนั้น
ดุมๆเลยนะ
ใช่ใช่
อะไรวะ บึ
อะไรนะ
บึมนี่คืออะไร ระเบิด
อะไร
อ๋อนึกว่าอันนั้น
โอเคต่อไป
ถาม ถามพี่ทีแล้วกัน
เราต้องถาม
ถามพี่ทีแล้วกัน
อ่า โอเค
ที่ที่พี่ ที่ที่พี่ทำงานอยู่ตอนเนี้ย มีแบบแบบคนอายุเท่าไหร่ขึ้นไป
อ่ายี่สิบขึ้นไปอ่ะอ่าผมถามหอยแล้วกัน
นะ
ที่หอยทำงานอยู่เนี่ย หรือที่ที่หอยอยู่เนี่ยมีเครื่องแบบที่ชัดเจนปะ
มันมีมีเครื่องแบบที่ชัดเจนครับ อ้าว
อ้าวไปไหนละ
ก็ตอบแล้วไง
อ้าว
ก็ตอบแล้วไง
เอาก็เปลี่ยนสิก็ตอบถามก็ถามต่อสิ
เอาแล้ว
อ๋อก็ต้องถาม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 อาจารย์ก็ได้อาจารย์
ครับ
สถานที่ที่อาจารย์ทำงานเนี่ยเออมันอะไรดีวะ
ไอ้เหี้ย
คิดไม่ออก ตัวซ้
ลักษณะมันเป็นยังไงเหรอ
ฮะ
ลักษณะของที่ทำงาน
ก็ มีหลายตึกนะส่วนก็เยอะนะประมาณเนี้ย
ส่วนส่วนเยอะด้วยนะ
หลายตึกส่วนเยอะ
เออ
เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลยทีเดียว
เออ
ำแล้วกันเลย
โอเคส่วนเยอะเลยนะ
โอเคผมถามพี่โจ
ว่า
อ่ายังไงดีวะไอ้เหี้ยคิดก็ถามไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวปอปอปอใช่เหรอ โอ้เจ๋งว่ะ
พี่โจ
ว่า
ไอสถานที่ทำงานพี่โจเนี่ยคนส่วนใหญ่เข้าได้เยอะไหม
คนธรรมดาเข้าได้ไหมก็เข้าได้นะเพราะว่าถือว่าเหมือนกับว่าเป็นสถานที่พักผ่อนไปในตัวด้วยเหมือนกันโอเคเดี๋ยวถาม ถามถามโดโด
อืม
อ่า ตำ บทบาทที่ทำเนี่ย คือแบบว่านั่งในนั่งในออฟฟิศหรือว่า แบบว่าต้องใช้งานฝีมือทำ
แบบจะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้
เข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้
ใช่แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ด้วย
ใช่
ฟรีแลนซ์แน่เลยเดี๋ยวก่อน
เชี่ย
<laughs>
อ่าโดโด้คำถามสุดท้ายของโดโด้แล้ว
ถามพี่ทีทีแล้วกัน
ครับถามกูเยอะจังวะ
<laughs> พี่คนเดียวไม่ถามกัน
โอเคโอเคถามมาถามมา
ที่พี่ทำงานเนี่ย สถานที่นี่เป็นยังไงประมาณลักษณะลักษณะประมาณไหน
มีมีรั้วที่ที่กว้างมากแล้วก็มีตึกแบบบางบางที่ก็ตึก ตึกติดกันนะแต่บางที่ก็โคตรจะอยู่ห่างแล้วก็โซนเยอะแค่นั้นแหละ
โอ้โห
ตึกห่างเลยเหรอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเค
ตายแล้ว
อ่ะ
ละพอละ
โอเค
หมดแล้วโอเคถึงเวลาสมควรแล้วครับผ่านไปแล้วสามนาทีนะฮะเอ้ยเหลืออีกสามนาทีโหวตครับใครคือสายลับครับ อ่าเริ่มจากพี่โจก่อนใครคือสายลับ
อืม ถ้าเป็นพี่พี่เลือกพี่เลือกโดโด้แล้วกัน
อ่าแล้ว
อ๋อ
โดโด้ครับเลือกใคร
เรียกพี่โจ
ไอ้เหี้ยส่งกันเองโอเคคนเนี้ยคนเนี้ยผมว่าต้องตอบเหมือนใครบางคน
เวรเก่า
Hoymangpu ครับเลือกใครครับ
เออเลือกอาจารย์ครับ
ผมต้องไม่กลัว
<laughs>
งงเลย
หน้าตาเหมือนมิจฉาชีพครับ
งงเลยทีเดียว
เออพี่เลือกโดโด้อ่ะ
อ๋อ
โอเคโดโด้สองเสียงนะฮะ เผยตัวครับคุณใช่สายลับหรือไม่
ไม่ครับ
อ้าว
ชิบหายอ้าวไอ้เหี้ยอย่าบอกนะไอ้เหี้ยหอย
ฮ่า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 
หายแล้วหอยคือสายลับ
ตายแล้วเนียนเกิน
โคตรเดียน
ผมบอกว่าฟรีแลนซ์
เนียนเกิน
โคตรเดียน
นี่มันสุดยอดไปเลยนะพ่อเบา
<laughs>
โดโด้โดโด้พี่ถามหน่อยโดโด้มึงทำงานในมหาลัยใช่ป่ะ
ผมอบ ใช่
แล้วบทของคุณคือใคร
นักเรียนครับ
ไอสัตว์นักศึกษาใช่ไหม พี่โจอ่ะ
เป็นพนักงานซ่อมบำรุงอยู่ในมหาลัยเหมือนกัน
จะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้ครับนักศึกษา
อ้าว ของผมเหรอ ของผมเหรอนักศึกษาปริญญาโท
แต่ลม
เช็ดเค
โอเครอบนี้ พวกเราแพ้นะฮะก็คือขอเป็น
ไงล่ะ
หอย
ผู้ได้คะแนน
มา
หอยนำไป
เชียร์
อีกรอบหนึ่ง
หอยน
แก้มือมา
ไอเฮียนำโด่งแล้วเรียบร้อยนำไปแล้วหนึ่งแต้ม
อ่าถามใครดีวะถามพี่โจแล้วกัน
ว่าว่า
ที่ที่ทำงานพี่โจเนี่ยเป็นยังไงครับ
ที่ทำงานพี่ใช่ไหมโอโถงมากโอโถงแบบสุดๆอ่ะโอโถงจริงๆอันนี้บอกเลย
โอโถงคืออะไรวะ
โอโทง
ผมยังโง่เลยพี่ถาม
ถุย ถุย
วัดธรรมกาย
วัด
มันจะไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธรรมกายบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูสิ
ถามใครดีวะถาม ถามอาจารย์ก็ได้
โอเคครับ
คนในที่ทำงานของอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำอะไรกันนะ
เอาคืออาจารย์บอก บอกอะไรไปอะเขาต้องทำตามครับคือเป็นคำแนะนำแล้วก็เป็นเป็นแนวทางให้เขาทำต่อ
อาจารย์แนะแนวแน่เลย
เดี๋ยว ไอ้ก่อนอันนี้คืออาจารย์
บ้าพี่ครูปกครองชัด
โอเค อ่ะพี่โจถามคำถามสุดท้ายเลยคนสุดท้ายแล้ว
คำถาม ถามโดโดตำแหน่งที่ทำเนี่ยอยู่เบื้องหน้าหรืออยู่เบื้องหลัง
เบื้องหน้าเลยพี่ตรงหน้าเลย
เบื้องหน้าเลยใช่ไหมเป็นพานลงแน่เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ใช่เหรอ
โหสุด
ไอ้เหี้ยบอกจริงว่ารอบนี้ยากว่ะ
โหวตโหวตโหวตอาจารย์เอเลน
ทำไมมันกูวะ โอเค
มีบางบางอย่างหายไปต้องถามอาจารย์เอเลนก่อน
โอเคโดโด้โหวตใคร
จะ โอ้พี่โจเหมือนเดิม
<laughs>
คนสุดท้ายครับหอยโหวตใครครับ
โบดโดนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครโหวตเหมือนกันเลยสักคนไอ้สัส เอาให้ให้เอาใหม่โหวตใหม่โหวตใหม่ ตัดสินใจดีๆ
เอ้าโหวตใหม่โหวตใหม่ทำไมก็
ไม่มันคือเท่ากันมันเท่ากันหมดเลยพี่โจถามใครเมื่อกี้นี้ถามใครถามเราเหรอ
ถามผมถามผมถามผมเอง
เออถามโดโดมาถามโด
อ่า
อ่า
โดถาม
ถามพี่หอยแล้วกัน
ว่าว่า
ตำแหน่งตำแหน่งที่ทำนี่ทำเกี่ยวกับอะไร
ตำแหน่งที่ทำเหรอก็เกี่ยวกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบใหญ่หน่อย
โอเคโอเค
สิ่งสิ่งหนึ่งที่ใหญ่
โอเค นั่นแหละครับหนึ่งคำถามหมดไปแล้วฮะอ่ะโหวตได้เวลาโหวตแล้วครับโอเคคนแรก
ผมรู้แล้ว พี่หอยครับ
พี่หอยเอ้ยเอาหอยไปกันพี่โจอะ
หอยหมดแหละ
<laughs> หอยสายลับใช่ไหมรอบสาม
ทำไม ทำไมทุกคนทำไมทุกคนต้องใส่ลับด้วย
<laughs>
อยาก
ตำแหน่ง
ใช่ปะล่ะ
ตำแหน่งแปลก
ใช่ปะ
นะ
ใช่สายลับปะ
ก็ใช่ไง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยรอบสามอะนะ ตั้งแต่รอบซ้อมอะนะ
คือคือจะบอกตั้งแต่เล่นมานี่หาหาพี่ปอสุดแล้วบอกวัดพระธรรมกายชิบหาย
ๆเรากาย
อ่าโอเคตอนนี้ตา
มัง
ผมขอถามหนึ่ง
สุดท้ายครับตาตัดสิน last for
ขอข อถามอะไรอย่างได้ ไหม
the last แล้วครับแม่ง
ว่าว่าว่า
ถามมาเลย
ถามไอ
ยัง
การที่ผมบอกว่า
ถาม
ของของที่ใหญ่อย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าตอน
มันไม่เกี่ยวเลย
เพราะว่าตอนที่ผมบอกตอนแรกใช่ไหมผมทำงานอยู่ที่ในสถานที่ที่เปิดกว้างหน่อยเออ ใช่ไหมเปิดกว้างหน่อยแล้วก็เป็นการที่แบบ
ครับ
สถานที่นั้นน่ะมันเหมือนยังไงถ้าเปิดกว้างใช่ไหมมันก็ต้องมีคนเยอะถูกปะ
ใช่เป็นโรงละครไงก็ต้องมีคนเยอะ
มันอ่ะมันก็ต้องมันก็ต้องมีคนเยอะใช่ไหมแล้วมันก็ต้องใช้ความคิดในเออมันก็ต้องใช้ความคิดในการที่ทำนู่นทำนี่ถูกปะ เออทำไมไม่คิดว่ามันเป็นเครื่องบินบ้างไม่เห็นเหรอ
ไอ้เหี้ย
เครื่องบินอะไรวะยิงเครื่องขนาดนั้น
คิดได้ยังไงวะ
เฉียบ เฉียบ
เก็บจริง
What the fuck are you looking at?
โอเคครับตอนนี้เราก็มีผู้เข้าแข่งขันเพิ่มมาอีกครับตอนแรกเป็นฝ่ายฝ่ายกวนอยู่ฮะตอนนี้ก็เข้ามาจอยด้วยคุณ Poriuz Lunatica นั่นเอง
สวัสดี
แล้ว Dodo ก็เปลี่ยนชื่อจาก Dodo เว้ยเป็น Dodo จีจี โอเค อันนี้จะเป็นเกมสุดท้ายนะครับ เพราะว่าไม่รู้หลังหลังหลัง
ฝนตกแล้วฝนตกฝนตก
ฮะฝนตก
ช่างแม่งตกเหรอ
ฝนตกฝนตกต้องรีบจบ
พี่ปอรู้รู้วิธีการเล่นแล้วใช่ปะ
อืม
โอเค let's go
กดเริ่มเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ผมเริ่มคนเดียว โอเค ผมถามคนแรก ผมถามพี่ปอเลย
เอ้า
<laughs> เอ่อที่ทำงานของพี่ปอเนี่ย มีคนเข้าเยอะไหม
เยอะ
เยอะใช่ไหม
พี่ปอถามต่อถามใครก็ได้
ดีวะถามโจดีกว่า
ว่า
แป๊บนึงนะ
เอาเอาเอา
ดูไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทัน
ติดสต ติดสตันดิ
ที่ทำงานเป็นเอ่อสถานที่เอกชนหรือราชการหรือไม่สังกัดอะไรเลย
ก็ถ้าที่ทำงานอันนี้ใช่ไหมมันก็จะเรียกว่าเป็นเอกชนไหมก็ไม่เชิงเพราะเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่ ทุกคนสามารถสามารถใช้ร่วมกันได้ใช้ร่วมกันได้ โอเคเดี๋ยวถามถาม Dodo แล้วกัน
อีกแล้วเหรอ
เออ <laughs> ถามว่าตำแหน่งตำแหน่งที่ทำตอนเนี้ยอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าหรืออยู่เบื้องหน้า
เบื้องหน้าเลยพี่
นายไงพันโลอีกแล้วแน่
เหี้ย
ๆโอเค
อ่ะเดี๋ยวต้องถามต่อ
ไม่ใช่ละ ถามพี่หอยแล้วกัน
เดทยังวะ
สถานที่อะ
เดทแอร์
นะอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถามพี่เนี่ยถามพี่หอยเนี่ย เออสถานที่ที่ทำน่ะ
อ่า
มัน
อ่า
กว้างหรือแคบ
มันกว้างหรือแคบกว้างตามต่อเลย
เออไม่ไหวอ่ะ
ไหวไหม
เหมือนจะไปแล้วอะ
ไหวไหมเนี่ย
ถามพี่โจแล้วกัน
ว่าว่าว่า
ตำแหน่งที่พี่ทำอ่ะมันสูงหรือต่ำ
เอ้ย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 สูงและต่ำเนี่ยคือฐานะเอ้ยเออตำแหน่งงาน
ตำแหน่ง
เออ
หรือว่า
นั่นแหละ นั่นแหละ
เออตำแหน่งงาน
ที่พี่เข้าใจ
ตำแหน่ง ตำแหน่งงานใช่ไหมก็ถ้าเรียกว่าจะว่าสูงไหมมันก็ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันกับว่ามันเป็นส่วนสำคัญ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันเดี๋ยวถามถามหอยมั่ง
อืม
บท <laughs> เอ่อ
สงสารหน่อยมากเลย
ตำแหน่ง ตำแหน่งที่หอยทำเนี่ยต้อง หมายกับว่าต้องเจอกับผู้คนเยอะๆเป็นคนแรกเลยหรือเปล่า
ถามว่าถ้ามันเป็นคนแรกเลยไหมก็ไม่คนแรกนะพี่แต่ว่ามันเจอคนเยอะ
ก็คือก็คือมันแล้วแต่ใช่ไหมหอยถาม
ไม่ทำทำทำใครดี ทำทำพี่ปอแล้วกันอืม
คือ
ไม่คือกำลังงงว่าทำไมมันสถานที่แม่งตะลีตะเหลือกแหลกลานมาก
ก็สิ่งที่บอกไงมันเยอะ
เออว่ามา
อืมสถาน สถานที่ที่พี่ทำงานลักษณะเป็นยังไง
ลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวขอขอนึกภาพแป๊บก็แบบหรูๆอลังเวอร์วัง อะไรประมาณเนี้ย อืม
อ๋อโอเค
โอเคพี่ปอถามต่อ
อยากมาก
ถามใครดีวะ โอ้ยมันจะได้สถานที่เหมือนกันทุกคนปะวะหรือมันแบบ
เอา ทุกเหมือนกันหมดเลย
เออเหมือนกันหมดพี่
อ๋อ
เวลามันนับถอยหลังอยู่ครับพี่
จริงเหรอ
เออเหลือสี่นาที
ถาม Dodo แล้วกันถามว่าเอ่อคือปกติทำงานทำงานกับใครเป็นหลัก
ทีอะพี่ยังไม่ถามเลย ทำงานกับ โอ้โหเป็นเรียกว่าไงดีบ้าง <laughs> ผู้จัดการนี่แหละคำถามโคตรกว้างเลย
กว้างไปปะวะ เชื่อว่าตรงไปปะวะถามตรงไปปะวะเออทำงานกับใครเป็นหลัก
มันตอบอ้อมได้
ก็ทำงานกับหัวหน้างานแหละ
หัวหน้างาน
<laughs> ตอบยังไงก็มีคำถาม
โอเคโดโดถาม
ถามพี่ตอนพี่โจกัน
ว่าว่าว่า
เอ่อที่พี่ทำอะ ทำตอนเวลาประมาณไหนเวลา กลางคืนกลางวัน
ทำตอนไหนมันเอาจริงๆนะถ้าถ้างานแบบทั่วไปไม่ยุ่งมากก็คือทำแค่กลางวันแล้วกลางคืนก็กลับก็ได้แต่ถ้าแบบ ใกล้ deadline อย่างเงี้ยอาจจะทำ overtime ด้วยเออต้องอยู่ในสถานที่นั้นๆด้วยเอออยู่อยู่ค้างเลยอะอะไรเงี้ยมันจะหมดโควต้ายังวะเดี๋ยวถาม
สองนาทีแล้ว
ถาม ถามอาจารย์เอเลแล้วกัน
ครับ
เออยังไม่ถามพี่เลยเยอะ
กูนั่งกูนั่งเงียบตั้งนานแล้วไม่มีใครถามกูสักคนเลย
รู้สึกว่าทำไมเล่นเองมันยากกว่านั่งฟังคนอื่น
ใช่ไหม
เมาส์กันเออ
ไม่ไม่คือเราคือไอ้คนฟังก็ต้องมานั่งพิจารณาด้วยว่าใช่ไม่ใช่ไง
มันมีคำตอบคำถามไปแล้ว
เออ
เออ
โอเคต่อ
โอเค ถาม ถามว่าอ่าสถานที่หมายกับว่า ใช้ แสงสีเสียงเนี่ยประมาณไหนหรือไม่ใช้เลย
เยอะ เยอะ ใช้เยอะอยู่
ใช้เยอะใช่ เยอะเนาะ
ถามไม่ต้องตรงกันไม่เฉยวะ
แสงไฟนี่คือต้องตามตัวละครเนี่ย
อ่าโอเค
โอ้โหตรงเลย
อ่าขอถามพี่ปอครับสถานที่ทำงานเนี่ยเอ่อพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นอะไร
พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบบริเวณที่มันเดี๋ยวเดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็ต่ำประมาณเนี้ย
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ส่วนเดี๋ยวก็ต่ำ
เหี้ยตอบยาก
เดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็ต่ำ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรกว้างเลยใช่ไหมเชี่ยจะบอกว่าข้อตอนนั้นข้อมูลแม่งโคตรโคตรไม่มีอะแทบไม่มีเลยอะ
มีเอาประมาณด้วย
เออ
<laughs>
ใครคิดเหมือนกันบ้างว่าข้อมูลมันน้อยมากเลยอะ
ไม่น้อยเยอะมากเลย
ถาม หอยถามว่า
อืม อ่า
ถามว่าอะไรดีวะ
สามสิบวิคนสุดท้ายแล้วเนี่ย
เร็วๆมีสามสิบวิ
เวลาทำงานเนี่ย
อืม
มึงอยู่ข้างบนหรือมึงอยู่ข้างล่าง
ชิบหายแล้ว โคตรยากเลย
พี่หอยรีบตอบไปเลย
คำถามที่อะไรวะเนี่ย
ตอบอะไรก็ตอบ
แบบพื้นที่ทำงานอะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
ตอบอะไรคนก็ไม่สงสัยหรอกพี่
อ๋ออยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนี่มันคืออะไรวะ
ความ
งง
พี่มันเป็นคำถามมัน
สูงอ่ะ
สูงกว่า
ความ
เป็นคำถาม
หรือต่ำ
สูง
ที่ผม
กว่า
ความสูงคืออยู่ติดพื้นเลยเนี่ยเหนือพื้นอะอะไรอย่างเงี้ย
ไฮหรือโล
ไม่สูง
โอเคหมดเวลาแล้ว
ที่สาม
ชิบหายแล้วเหี้ยแม่งคำถามไอ้เหี้ยโคตรโคตร
ไม่รู้มันตอบ ตอบ
งงแล้ว
ยากเลย
คนงงเลยทีนี้
ชิบหายแล้ว
นี่ตอบยังไงวะเนี่ย
นึกนานเนี่ยกูเพิ่งเล่นนะ
โอเค
ไม่เคยเล่น
อ่ะเริ่มที่พี่โจก่อนโหวตใครคิดว่าใครเป็นสายลับ
ถึงขนาดนี้แล้วต้องโหวตเฮ้ย
ไอ้เหี้ย อ่าแล้ว Dodo อ่ะ
โหวตพี่หอย
หอยสองละ
อุจะ
นี่ครับ
พี่ปอ
หอย
หอย
หอยกูอีกแล้วเนี่ย
อ่ะกูคงไม่มีทางเลือกกูคงต้องโหวตหอยอีกคนนึง
อ่า
<laughs> หอยใช่ป่ะ
กูก็ได้
ใช่ปะ
อ้าว
เป็น
ล่ะ
เป็นก็ได้เถอะ
เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นจริงปะเนี่ยเป็นจริงปะเนี่ย
แปลว่า
เป็น
เป็น
ก็เป็นจริงไงก็
จริงๆใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เป็นนี่ไง
นายไงว่าแล้ว
ก็เป็น
เพราะว่าสงสัยตรงที่ตอบว่าทำงานอยู่ที่สูงเนี่ยอย่างเดียวเนี่ย <laughs> เออตรงเนี้ยแหละสงสัยเลยถอยแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าสถานที่ที่ทุกคนเลือกเนี่ยก็คือโรงละคร
ใช่จะสูงจะต่ำไม่มีใครสงสัยแต่บอกว่าไม่สูงนี่สงสัย
ใช่ใช่
เออ
อ๋อก็ไม่สูง
อยู่
มันก็ไม่สูงบอกว่าวะ
อยู่หลังเวที
มันก็ไม่สูงไง
มันก็ไม่สูงบอกว่าวะ
อยู่หลังเวทีนะ
อยู่หลังเวทีเลยทีเดียว
เอาผมเจ้าที่คิดเงิน
อ๋อเพราะว่า
หน้าสุดเลยแหละ
เป็นคนบอกคนอื่นเขาอีกที
ตอนแรกอะ ใช่ไหม
เราเป็นนักแสดง
เออ
<laughs> เป็นผู้กำกับ
เป็นคนสั่งไอ้หอยอีกทีเอ้ยเป็นคนสั่งอาจารย์เอเลนอีกที
อ๋อคนคนผู้
อ๋อ
เป็นลูกน้องไอ้โจอีกทีหนึ่ง
กำกับบท เป็นคนเป็นคนบอกบทใช่ไหม
อ่า
ใช่
บท
ผมยังงงอยู่เลยว่า
อันที่แล้วเลยคือจะบอกว่าไอสถานการณ์อย่างเงี้ยมันมันบังคับยากครับคือต้องมีต้องมีหนึ่ง keyword อะที่เราต้องรู้ว่าที่จะทำให้เรารู้ว่าใครคนนั้นอะคือตัวตัวปลอมอย่างเงี้ยไอสายลับหรือไม่ใช่
อ๋อ
จริงๆผมอยาก
อย่าง
เพื่อให้รู้
ตอบมากเลย
เมื่อ
ว่าเพื่อให้รู้ว่ามันอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือภาษาสถานที่มันจะเป็นตัวบ่งบ่งบ่งชี้เลยอย่างเมื่อตอนที่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับเมื่อประมาณสองสามเกมที่แล้วเนี่ยแหละผมถามเริ่มเกมมาปุ๊บผมถามพี่โจเลยพี่โจสถานที่ทำงานเนี่ยกว้างหรือไม่กว้าง พี่โจตอบไปอย่างมั่นใจครับกว้าง คนอื่นคนอื่นเว้ยขำเว้ยบอกบอกบอกไม่ต้องเล่นแล้วพี่โจนั่นแหละสายลับ
นั่น
โคตรจบเลยก็คือ
อ้าวอ้าว
สถานที่ทำงานของเราคือเรือดำน้ำครับ
ใช่ของผมคือห้องเรดาร์
โคตร โคตรกว้างเลย
โคตรโคตร คือนี่แหละครับข้อเสียของสายลับคือเมื่อโดนถามเป็นคนแรกเขาจะตอบลำบากมากถ้าเป็นยิ่งคำถามเจาะจงอย่างเช่นกว้างไม่กว้างเนี่ยตายคาที่
ถ้า ถ้าถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นสายลับนะถามก่อนเลยมามามา
ใช่ล้วงเป็นการล้วงแต่ปัญหาคือเมื่อสายลับรู้ว่าเป็นอาชีพอะไรเมื่อไหร่ชิบหายทั้งวง
นั่น
ไป
นั่นไง
เอาซะละดิ
มันเคยมีกรณีมาแล้วเมื่อสายลับรู้ตำแหน่งรู้ว่าทำงานอะไรกัน แต่ว่าไม่คือเราไม่ถามอาชีพเขาอยู่แล้วเราจะถามว่าเขาไปสายหรือไม่สายกันเอง
เออ
ก็คือเขาแค่รู้สถานที่ทำงานเขาก็แถได้ยาวๆเลยแล้วครั้งหน้าถ้าเป็นไปได้จะหาคนมาเล่นเพิ่ม
อีกเกมละ
ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับก็คือถ้าคุณผู้ชมชอบเกมแนวสายลับอย่างนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด
บาย
Subscribe กันเยอะๆนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้โจ padzang อาจารย์เอลินเบเกอร์ Hoymangpu Dodo และ Poriuz Lunatica ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดิเก็บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ
จบเกมเริ่มใหม่
เย่
อยากรู้
ฮะ
ไอ้แก
อ่ะ
เฮ้ยไอ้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 นี่ยาก
ตายแล้ว
อะไรนะ
อันนี้ยาก